อ่ะโอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะอยู่กับผม Overdosz อีกเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม Ragnarok จาก Gravity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่อง status การอัพ skill ของสวมใส่ของอาชีพเทควันโดนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะเริ่มที่การอัพ skill ก่อนนะฮะต้องบอกว่าอาชีพนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ ยังไม่ติด rank ซึ่งแน่นอนว่าสร้างตัวใหม่มายังไม่ติด rank แน่นอนนะครับก็ ผมจะเริ่ม บอกการอัพ skill ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ติด rank เลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะให้อัพ skill นี้ก่อนเลยนะครับ skill Run นะ ให้อัพเต็มเลเวล10นะครับเมื่อเรา กดวิ่งแล้วหยุดเนี่ย ที่เลเวล10นะเราจะได้ ATR บวก10บวก10ตรงๆเลยซึ่งเยอะมากนะครับในช่วงนั้นเนาะก็แนะนำให้ทุกคนอัพกันนะฮะโอเคนะครับต่อมา ให้เรามา skill อัพ skill ธาตุตรงนี้เลเวล7ผมจะไม่บอกว่าอัพอันนี้ เท่าไหร่อัพนี้เท่าไหร่อัพนี้เท่าไหร่นะ ผมจะบอกว่าอัพ skill ธาตุ7เลยเพราะว่าที่เหลือ มันจะอัพ auto 5เองอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องจำว่าอันนี้5อันนี้5อันนี้5เอาง่ายๆว่าอัพ7ที่เหลือปล่อยมัน auto ซึ่ง auto 3 skill นี่คือ5ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับให้เราขึ้นมาอัพตรงนี้1อันนี้1นะก็คือ Storm Kick 1 Ready Storm 1เนาะแล้วก็ เราก็กลับมาเติม เมื่ออันนี้1นี้1แล้วนะครับก็กลับมาเติมตัว Storm Kick เนี่ยให้เต็ม7ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับให้เราอัพ skill นี้ Flying Kick 7เพื่อเราจะไปอัพ skill Dodge 1 skill Dodge นี่ดีมาก บอกเลยว่าดีมาก skill นี้มันสามารถหลบได้ทั้ง damage ทางกายภาพนะครับแล้วก็ damage ทางเวทมนต์ ดีมากนะครับมีโอกาสหลบ 20% ถือว่าค่อนข้างหวังผลได้อยู่นะหวังผลได้อยู่นะครับ ส่วน skill นี้ เอาไว้เข้าถึงตัว monster เวลาเราเก็บ mission กับ monster ที่แบบว่าเลเวลน้อยๆ เราก็ spam Flying Kick รัวๆเลย กดปุ๊บ พุ่งปุ๊บพุ่งปุ๊บพุ่งปุ๊บพุ่งอย่างนี้ รัวๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วย ย่นระยะเวลาในการเดินเก็บ monster เนาะคือเราพุ่งไปเนี่ยมันไวกว่าเดิน มันไวกว่าเราเดินไปตีอยู่แล้ว เราก็สุดท้ายนะครับ ถ้าคนที่เล่น mission จะขาดไม่ได้เลยก็คือ skill เทควัน mission skill นี้ ต้อง อัพ นะครับ สำหรับเทควัน mission ถ้าไม่อัพจะไม่สามารถสุ่ม mission ได้ ส่วน high jump ตัวนี้ ยังไม่ต้องอัพครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราติด mission ใช่ไหมครับ ทุก skill เนี่ยมันจะมาให้เอง ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า high jump ผมว่าช่วงแรกๆครับสำหรับผมนะ มันยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในการเก็บ เลเวลนะเพราะว่าเรามี wing มีอะไรอยู่แล้ว high jump ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไปลง skill อื่นก่อนดีกว่าที่จำเป็น ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสรุป skill ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ปุ๊บประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ skill ในช่วงที่เราสร้างตัวมาใหม่นะครับ ยังไม่ติด ranking เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น run 10 Storm Kick 7 Ready Storm 1นะครับ แล้วก็มาอัพธาตุเต็ม 7 นะครับ แล้วก็มาที่ Flying Kick 7 Dodge 1นะครับ แล้วก็ Taekwon Mission 1 จบ เรื่อง skill ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน ปึ๊บ โอเคนะครับ ต่อมา เราจะมา ดูกันในเรื่องของ status แล้วกัน นี่ status นะครับ ต้องบอกกันว่า status เนี้ย เป็น status ที่ผมบิวขึ้นมาเอง แล้วผมคิดว่าเนี่ย มันโอเคสำหรับสาย mission คือเมื่อก่อนอ่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเล่น เทคอน mission สาย cri ซึ่งสาย cri เนี่ย ผมลองเล่นแล้วครับ มันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับการทำ mission คือช่วง monster เวลน้อยๆครับ เราตีได้ เราตีได้ เราตีโดน เราติด cri โอเค มันติด cri ค่อนข้างโอเค แต่พอเราไปตี monster เวลสูงๆนะครับ มันตีไม่โดน มันตีไม่โดนแล้วตัว instant ที่เรากดไปอ่ะ พวก skill ready ทั้งหลายอ่ะ มันก็ไม่ติด มันก็เลยเป็นปัญหา ซึ่งผมก็เลยกลับมาคิดว่าเฮ้ย ไม่ได้ละ เทคอน mission อ่ะ ยังไงก็ต้องอัพ dex เพื่อให้เราเตะโดน ผมก็เลยลง dex เนี่ยที่ 52 แล้วก็ VIT 50 AGI 70 STR 90 นะครับ ส่วนเริ่มแรกนะครับ ผมจะแนะนำเลยให้อัพ AGI ไปก่อนเลย 70 อาจจะมี DEX ติดมานิดหน่อยสัก20ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไปลง AGI 70 DEX 20 AGI 70สุดทางเลย70พอแค่นี้ต้องบอกกันว่าอาชีพเทควันโดนะครับเป็นอาชีพที่ไม่เน้นเรื่อง FPD เท่าไหร่แต่ต้องมี เนาะไม่เน้นแต่ต้องมีบ้าง เพื่อที่ว่าเวลาเราไปตีเนี่ย เราจะติด ตัว Instant นะครับคือตัว Skill Ready เนี่ยเราติด เพื่อให้ใช้ skill เนี่ยได้เร็วขึ้น ถ้าเราตีช้ามันก็จะมีโอกาสติดช้า มันไม่ได้มีโอกาสติดน้อยลงหรือมากขึ้นนะ มันติดช้า แต่ถ้าเกิดว่าเราตีเร็วเนี่ยมันก็มีโอกาสติดได้เร็วขึ้น พอเรามีโอกาสติดได้เร็วขึ้นเราก็มีโอกาสจบมอนได้ไวขึ้นเพราะว่าเราสามารถใช้ skill combo ได้อย่างต่อเนื่อง ประมาณนี้นะครับคือต้องมีบ้างเนาะ โอเคนะครับแล้วก็ ต่อมา หลังจากเราอัพไป 70 แล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะมาลง DEX เนี่ย ให้เต็ม52เลย เนาะแล้วก็ไปลง ATR 90 วิทนี่คืออัพท้ายๆเลยก็ได้ครับเพราะว่าในช่วงแรกๆครับเรายังไม่ได้ไปชนมอนอะไรมากมายอยู่แล้วก็ เอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายหรือถ้าเกิดใครจะมาอัพวิทก่อนก็ได้ครับแล้วก็ไปอัพ ATR ให้เต็ม90ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการอัพ skill อันนี้คือสำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ได้ครับลองเอาไปปรับเปลี่ยนกันดู เนาะแต่ผมอะใช้เล่นบิวนี้มันตั้งแต่แรกแล้วคือผมคิดว่ามัน work ที่สุดแล้ว นะประมาณนี้นะครับโอเค ต่อมานะครับเป็นเรื่องของสวมใส่นะครับชิ้นแรกเนี่ยผมเลือกเป็นหมวกจิมินิ เพราะว่าหมวกจิมินิเนี่ย เมื่อเราตีบวก7นะครับมันบวก ATK 30ซึ่งอาชีพเทควันเนี่ย มันเป็นอาชีพที่มือเปล่าใส่อาวุธไม่ได้แน่นอนครับมันไม่มี ATK มันต้องอาศัยค่า ATK จากของสวมใส่ทั้งหมด ฉะนั้นผมจะเลือกเป็นหมวก Gemini บวก7เพื่อบวก ATK 30ครับแล้วก็ ใส่การ์ด Dark Pingula บวกอีก10ก็ได้ ATK ขึ้นมา40แล้วเนี่ยเห็นไหมครับแถมหมวกตัวนี้ได้ฮิตอีก5อย่างที่ผมบอกคือ อาชีพเทควันตีมอนเวลสูงต้องใช้ฮิตสูง ฉะนั้น หมวกที่บวกฮิต ตอบโจทย์ จริงๆใบนี้นะฮะ ผมเคยใส่หมวกทอรัสคาว ไอตัวนั้นนะบวก7มันได้ SPD มันได้ Attack นิดหน่อย ผมว่ามันยังไม่ work เพราะ Attack มันค่อนข้างน้อย มันได้15เองครับ Attack ตัวนั้นก็เลยเลือกตัวนี้ดีกว่า แต่ SPD อ่ะได้ถ้าใครขาดไปใส่ตัวนั้นได้ แต่บอกเลยว่ามันไม่แรงเท่าหมวกจิมินิคาวแน่นอน อ่ะโอเคนะครับ ส่วนหู ผมเลือกเป็นซิกันวิง เพราะว่า อย่างที่ผมบอก SPD ไม่ต้องการเยอะ ไม่ต้องการเยอะสำหรับอาชีพเทควันโดแต่ต้องมี ฉะนั้น ผมคิดว่าผมยังขาด APD อยู่ก็เลยเลือกเป็นซิกันวิงหรือถ้าเกิดว่าใครมองว่าซิกันวิงเนี่ยมันแพงไป ก็แนะนำเป็น หน้ากากฮอกอายปิดตาฮอกอาย ตัวนั้นก็จะบวกฮิต10ก็จำเป็นเหมือนกันสำหรับสายอาชีพเทควันโดก็ช่วยให้เราตีมอนโดนขึ้น ได้อีกระดับหนึ่ง เนาะโอเคนะครับ ต้องบอกกันว่าของที่ผมนำมาทั้งหมดในวันนี้มันไม่ได้เป็นของที่ดีที่สุดเนาะเป็นของระดับกลางๆทุกคนสามารถเข้าถึงได้ นะประมาณนั้นโอเคนะครับต่อมานะครับก็เป็นปาก Demon Blue Bowling คือถ้าเกิดว่าจะใส่ของดีเลยก็ไปใส่ปากปลาทองตัวนั้นจะแรงแรงเลยแหละเนาะเป็น All Stat 2แล้วก็บวก ATK 10 เป็น ATK 10ผมจำไม่ผิดนะประมาณนั้นแต่ตัวเนี้ย เอาแค่ธรรมดาธรรมดาก็คือบวกแค่ ATK 5เนี่ยก็หรูแล้วครับ เพราะว่าเทควันโดเราไม่มีใส่อาวุธไม่ได้ฉะนั้นเราต้อง boost ATK จากของสวมใส่พวกนี้ แล้วก็ส่วนตัวเสื้อน่ะตัวเสื้อเนี่ยครับผมเลือกเป็น Gathering Jacket เพราะว่า ตัวนี้ครับ เมื่อเราโจมตี monster เนี่ยมีโอกาสที่ monster จะตาบอด 3% ตัวนี้ก็หวังผลได้อยู่เท่าที่ผมเล่นมานะครับเวลา monster ตาบอดเนี่ยมันจะมีเสียงปิ้ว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 อย่างเงี้ยคือรู้เลยว่าเฮ้ยแม่งตาบอดแล้วแน่นอน อันเนี้ย ก็ติดบ่อยเหมือนกันติดบ่อยอยู่นะติดบ่อยอยู่ก็เลยเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มานะครับก็ใส่การ์ดแน่นอน p e r s a l i o นะครับบวก ATK 25 ต้อง boost damage ขึ้นมาให้ได้นะครับเล่นอาชีพเทควันนะ แล้วก็ออฟเป็นออฟเอจิเอ้ยเป็น DEX 2ไม่ใช่ AGI นะเป็น DEX 2ก็ตัวนี้ก็ แนะนำให้ซื้อเสื้อเปล่าดีกว่าเพราะออฟมันค่อนข้างติดง่ายอยู่ ก็ถ้าเกิดว่า ออฟ ค่าออฟประมาณ400,000นะครับ ก็ถ้าเกิดติด DEX ก็ใส่ DEX AGI ก็ใส่ AGI ได้ติด STR ยิ่งดี เนาะ ติด VIT ก็ได้ คือมันมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับออฟตัวนี้ ก็ผมออฟติด DEX 2มาก็เลยใส่ DEX 2ยาวเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาชีพนี้ต้องการฮิตอยู่แล้วก็ทดแทน ใน หมวกฮอกอายที่ผมไม่ได้ใส่ก็มาทดแทนจาก DEX ค่า DEX ไปแล้วกัน โอเคนะครับส่วนผ้าคลุม ผมเลือกเป็นมัฟหนอนตัวนี้ทีนี้มัฟหนอนเนี่ย status ตรงนี้ครับ ให้เราหานะครับให้เราหา ที่เป็น DEX STR จะดีที่สุดนะครับ DEX STR หรือถ้าเกิดว่าใครขาด AGI ก็ไป หา AGI มาก็ได้แต่ผมแนะนำให้หา VIT นะเพราะ VIT แค่นี้เราก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากทำเลือด เพื่อเอาไปคูณ3เท่าจาก skill mission อยากได้เลือดได้เยอะ เลือด 20,000 อย่างเงี้ยก็ ใส่ VIT ไปเลย เนาะ ก็ต้องหาของบวกเลือดที่เยอะกว่านะใส่ VIT อย่างเดียวมันคงไม่เพียงพอที่จะขึ้น 20,000 เนาะประมาณนั้นนะครับโอเคส่วนการ์ดนะครับผมเลือกใส่เป็นออกเบบี้ เพราะว่า ผมมองว่า ใส่เลดิกเนี่ยครับ มัน กันไร้ธาตุเนี่ย 20% แต่ออก ไอตัวออกเบบี้เนี่ย มันกัน 15% แต่ผ้าคลุมต้องบวก 9 ขึ้นไปนะ ฉะนั้น 15% กับ 20% เนี่ยมันต่างกันแค่ 5% ซึ่งมันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรมากมาย ผมก็เลยเลือกเป็นออกเบบี้นะครับ เพื่อ เอาการโจมตีไร้ธาตุ 15% แล้วที่สำคัญคือ มันได้ฟรีอีก 15 ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ เทควันไม่ใช่อาชีพที่เป็นสาย AGI เราไม่ต้องอัพ AGI เยอะ ฉะนั้นค่าฟรีมันก็น้อยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะดันค่าฟรี มาพร้อมกับความถึก ฉะนั้น ออกเบบี้ตอบโจทย์นะสำหรับผมนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ผ้าคลุมตัวนี้ก็ลองหาออฟที่เราถูกใจกันดูเนาะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวรองเท้ากับประดับ รองเท้าเนี่ย ผมใช้เป็นชักเกิลนะครับ เมื่อเราใส่คู่กับ บัดดี้ชักเกิลบอลเนี่ยตัวเนี้ยมันบวก ATK ถึง 50 เลย ซึ่งมันเยอะมาก ดูนะครับ ถ้าผมถอดออก 85 พอใส่ปุ๊บ เป็น 135 เยอะมาก ขึ้นมาเยอะมาก บอกเลยว่าอันนี้คุ้ม คือณเพจปัจจุบันนะครับ ณ ตอนนี้ของที่ผมสวมใส่ทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่ามันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว และระดับกลางๆนะ แต่ถ้าเกิดดีกว่านี้คือมันก็ต้องลงทุนเยอะ ก็ มันก็มีอีกหลายชิ้นเนาะที่มันดีกว่านี้ แต่ณตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมกำลังรอรองเท้าเทมของสายที่พิเศษอยู่ ถ้ารองเท้าตัวนั้นเข้ามา ผมไม่แน่ใจว่าอาชีพเทควันโดจะใส่ได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันใส่ได้ ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าอะไรที่เหมาะ เนาะ ผมว่าเทมมันก็ตอบโจทย์เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ประดับอีกหนึ่งข้าง ผมใช้เป็นบาโก ตอนนี้ต้องบอกว่าบาโกราคาถูกลงเยอะมาก ก็แนะนำให้ใส่ เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ดีที่สุดและตอบโจทย์ อย่างที่ผมบอกคือ ไม่เน้น FPD แต่ต้องมีบ้าง ฉะนั้น FPD บวก 10 กับ ATK บวก 7% นี่ถือว่าเยอะมาก ก็ช่วย boost damage ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร นะฮะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรื่อง Shadow ตรงเนี้ย ต้องบอกกันว่าเป็นShadow ฟรี เป็น Shadow ฟรีช่วงที่ เซิร์ฟแจก ถ้าใครไม่มีก็ปล่อยว่างไว้ก็ได้ครับ ปล่อยว่างไว้ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าใครมีอันนี้คือดีมากนะครับ status option ต่างๆสำหรับ Shadow Set นี้นะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วเนาะ เมื่อใส่ครบเนี่ยมันบวกอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะเลย ผมจะไม่ขออธิบายแล้วกันเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว คือแล้วผมก็คลิกขวาให้ดูแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ลองไปไล่ย้อนอ่านกันนิดนึงนะฮะ โอเค นะครับ จะได้คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค อ่ะส่วนปีกเนี่ย ผมใส่เป็นปีก คือปีกเนี้ยมันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมาย และอีกอย่างหนึ่ง orb ดูด SP มันก็ไม่ได้ ช่วยเพิ่มโอกาสดูดอะไรมากมาย เพราะว่าอาชีพเทควันโดไม่ใช่อาชีพแบบว่าต้อง ใช้ skill แรงๆแล้ว skill หมู่ทีเดียวมอนตาย damage หนักๆ ฉะนั้นอาชีพที่ damage หนักๆ จะเหมาะกับพวกนี้มากกว่า ฉะนั้นอันนี้ตัดทิ้งไม่ได้เลย ก็คือผมใส่เอาความสวยงามเฉยๆไม่มีอะไรเลยนะฮะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเค ส่วน คอสส่วนหัวเนี่ยผมแนะนำนะครับ แนะนำต้องใส่เป็นหมวกไก่หรือหมวกอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องราคาแพง ก็คือให้เป็น AGI 7นะ3ชิ้นก็จะมี upper middle แล้วก็ปากนะ lower ตัวเนี้ย3ชิ้นเนี้ยครับ ให้เป็น AGI 7เพราะว่า AGI เราขาดแน่นอน เพราะว่าเรา AGI น้อย ฟรีเราก็น้อยตามนะครับ ถ้าเราจะ boost SPD ก็ใส่ AGI ไป แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า AGI เพียงพอแล้ว ผมว่า SPD นะครับ แค่ 180 ขึ้นไปเนี่ย มันก็เพียงพอแล้วสำหรับการเตะให้ติดตัว Instant ของมัน Skill Ready ทั้งหลายเนาะก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ายังไม่พออยากเตะแบบรัวๆมันๆ ก็อัพใส่ออฟ นะครับ ที่เป็นนะฮะ AGI 1 AGI 3แล้วก็ส่วนปาก AGI 3แบบนี้ บวก 7 นะครับ ถ้าใครอยากเอาแรง อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมคิดไว้เหมือนกันก็คือเป็นบวก ATR 7 ไปเลยนะคอ3ส่วนบวก ATR 7 อาจจะใส่เป็น ATR 7 เอาเลือดเป็นวิท7ถ้าอยากได้ความแม่นยำก็เป็น DEX 7ตีแบบตีโดนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ DEX 7ไปเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปพิจารณาลองไปดูว่าเฮ้ยเราขาดตรงไหนเราต้องการตรงไหน เนาะตัวเราขาดตรงไหน ตรงนี้คือไม่ fix ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในส่วนคอร์ส แต่ส่วน item สวมใส่ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ patch นี้นะฮะประมาณนี้เลยโอเคอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับว่า ใน SPD เท่านี้นะฮะคือ 184 แล้วของใส่ประมาณนี้นะครับ เราเตะเร็วประมาณไหน อ่ะ ประมาณนี้นะฮะก็ ถือว่าค่อนข้างหวังผลได้อยู่นะครับสำหรับการติด Instant เดี๋ยวผมจะเคลือบธาตุหน่อย จากเตะ 500 เมื่อกี้เป็น 700 นะครับ แล้วก็ผมจะกด Instant เป็น Ready Storm ปุ๊บ อ่ะนี่ครับติดแล้ว คืออาชีพเทควันโดครับ ยิ่งเราเตะเร็วขึ้นเนี่ย เราก็จะมีโอกาสติด Instant ตัว Ready เนี่ยเยอะขึ้นนะ Ready 4 skill ครับ จะมี Ready Storm Ready Counter Ready Turn นะครับ แล้วก็ตัว Ready Down ตัวนี้เนาะ4 skill นี้ ถ้าเรา AGI เยอะ ผมไม่ได้บอกว่า AGI เยอะเนี่ยมันมีโอกาสติดมากน้อย AGI เยอะมีโอกาสติดมาก AGI น้อยมีโอกาสติดน้อยไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นความเร็วในการตีอ่ะมันช่วยเพิ่มโอกาสในการติด เข้าใจไหมอธิบายเข้าใจไหมครับ ยิ่งเราตีเร็วครับ โอกาสในการติด มันก็ติดเรียกว่ายิ่งเราตีเร็วมันยิ่งติดได้ไวขึ้นดีกว่าประมาณนี้นะฮะถ้าเราตีช้ามันโอกาสติดก็ช้าขึ้น ในกรณีที่ว่าเราไปบวกกับมอนที่แบบว่า monster ที่แบบว่าเลเวลสูงกว่าสมมติเราสุ่ม mission ได้ monster level 80 90 98 97อะไรประมาณเนี้ยถ้าเราติด ready เร็ว นั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะรอดตายจาก monster ตัวนั้น มันก็เยอะขึ้น ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ FPD เราอยู่ที่184ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะกดยาไอตัวยาเร่งดูปุ๊บ อ่ะ187ดูนะฮะ187ก็ตีเร็วขึ้นมาระดับหนึ่ง ผมเอาเลยตัว Ready ออก อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ตีเร็วขึ้นมา ค่อนข้างเยอะเลยนะ จาก184กดแค่เร่งเขียวอย่างเดียวขึ้นมา187ถือว่าเยอะมากเนาะ เยอะมาก โอเคนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าผมอยากเร่ง FPD อีก เนี่ยคือ FPD ผมบอกอย่างที่ผมบอกคือ ไม่ได้มีความสำคัญแต่ต้องมี คือเราสามารถมากด boost ได้ boost ได้เร่งเพิ่มได้จากยาทั้งหลายแหล่นะฮะ อ่ะผมกดตัว Almighty All Stat 10เอ้ย ตัวนี้ดีกว่า Ultimate Cook ก็ได้ครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากมาย All Stat 10อ่ะโอเค ไม่ต่างกันเป็น Ultimate Cook แล้วกัน โอเค กดปุ๊บ เป็น188บวกไป AB A B เป็น189ครับ ทีนี้189เพียงพอแล้วครับ เร็วมาก ถ้าใครยังไม่พอนะ ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมเปิดค้างแป๊บนึงให้ผมดูนะว่ามีไหม นี่ครับ เป็นตัว power booster กดไปปุ๊บ เนี่ยแหละครับ190ไม่สะใจ ถ้าไม่สะใจ กดยาคิ ก็จะตีแรงขึ้นอีกระดับหนึ่ง ประมาณนี้ คือ FPD อ่ะ อาชีพเทควันโดครับ มันตันที่190อยู่แล้วฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเรากด ready ไปเนี่ยปุ๊บ เนี่ย มันก็ช่วยเร่งโอกาสในการที่เราจะติด instant ได้ไวขึ้น ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็น combo แบบ2 skill ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำก็คือเป็น Storm Kick Counter Kick ในกรณีที่เราโดน monster รุมเยอะๆ ให้ใช้เป็น combo 2 skill คู่ระหว่าง Storm Kick กับ Counter Kick Counter Kick เนี่ยมันแรงมากนะครับ บอกเลยว่าแรงมาก ตัว Counter Kick ตัวนี้นะครับ มันจะสร้างความเสียหาย 100% กับศัตรูทุกขนาด เล็กกลางใหญ่คือ 100% เลยนะครับ ประมาณนี้ มันเลยแรงมากนะสำหรับ skill Counter Kick นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Storm Kick อันนี้เป็น skill หมู่หนึ่งเดียวนะครับ เป็นระยะ5คูณ5ช่องรอบตัวผู้ใช้ อันนี้คือช่วยชีวิตเราได้เยอะเหมือนกันเวลาเราโดน monster รุมนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลอง combo แบบ4 skill ให้ดูปึ๊บ เนี่ย4 skill คือ Counter Kick Turn Kick Down Kick Storm Kick 4 skill นี้กดวนไปเรื่อยกดวนไปเลยครับ วนไปเรื่อยอันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นการ combo ที่เสี่ยงตาย แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอ monster ตัวตัวอย่างเงี้ย แล้ว monster มันหนาใช่ไหมตัวตัวเนี่ย กด4 skill ไปเลย แต่ถ้าสังเกตไหมครับว่ามันใช้ skill หมู่ได้แค่ครั้งเดียวแล้วกว่ามันจะวนมาใหม่หรือถ้าเกิดว่าเราจะกดสลับกันก็ได้ครับ เป็นแบบ คือกด Storm Kick 1 แล้วก็เป็น Down Kick มา Storm Kick เป็น Counter Kick มา Storm Kick เป็น Turn Kick อย่างนี้ก็ได้เนาะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ แต่ผมว่าถ้าจะใช้อย่างนั้นใช้ combo 2 skill แรงกว่า เพราะว่าตัวเนี้ย Counter Kick เนี่ยมันแรงมากครับ มันตีเข้า 100%ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวนะ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราไปตี monster อย่าลืมกด dodge ด้วย ตัวเนี้ยดีมาก ช่วยชีวิตเราได้เยอะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ build status skill แล้วก็ของสวมใส่สำหรับสายอาชีพเทควันโด ผมว่ามันเป็นอาชีพแบบว่าเล่นสนุกเล่นมันนะ และที่สำคัญคือเมื่อเราติด ranking นะครับ 10 อันดับแรกของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เลือดเราทั้งเลือดและ SP เราจะคูณ 3 นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำเลือดนะฮะเลือดตรงเนี้ยให้ได้ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 ฉะนั้น VIT 50 ตอบโจทย์แค่นี้ก็พอแล้ว จริงๆ ถ้าเกิดผมไม่กด buff เนี่ยเลือดอยู่ประมาณ 14,000 ผมว่ามันโอเคแล้วมันสามารถไปบู๊กับ monster level สูงๆได้แล้ว ประมาณนี้ โอเคนะครับ ส่วน SP นี้ก็เหลือๆใช้แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราเป็นติด ranking แล้วเนี่ย แล้วก็สามารถ combo ได้ต่อเนื่อง โอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ สายอาชีพเทควันโดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย